บรรยากาศไม่มีหมอกนะครับ ก็เย็นเย็นสบายขณะนี้เวลาตีห้า สี่สิบนาที ก็ น่าจะอีกไม่กี่นาทีก็คงจะมีแสง แรกของ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ด้านหลังครูแจ้งนะครับ ก็ยังรอให้มี แสงแรกก่อน เดี๋ยวสักครู่จะเดินไป บริเวณผารับอรุณ นะครับห่างจากที่ตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตร ก็คงจะ เจอแสงแรกในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงครูแจ้งคนเดียวนะครับที่ กางเต็นท์นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้เงียบเหงาดี แต่ก็ เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวดีเหมือนกัน ก็เป็นบริบทของ ภูฝอยลมที่ ด้านหลังที่ผมกางเต็นท์นี่ก็จะเป็นสวน พฤกษศาสตร์ ที่ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติได้มาจัดสรรในเรื่องของ พืชสวนพืชพันธุ์ไม้ ประดับนะครับส่วนใหญ่ ภูฝอยลมของจังหวัดอุดรนะครับ ด้าน บริเวณ จุด checkpoint ที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ สวนพฤกษศาสตร์ก็ผ่านมา กว่า สามสิบ ปี ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กว่า สามสิบ ปี ที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ได้ ดำเนินตามพระราชดำริของ ราชการมานะครับก็ถือว่า ได้ปรับปรุง ได้ รังสรรค์ในสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็น พันธุ์พืช นานาพันธุ์ นะครับโดยเฉพาะดอกไม้นะครับดอกไม้ทางเมืองหนาว ที่อยู่บริเวณสวนพฤกษศาสตร์ได้จัดได้ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวรับแสงอรุณแสงแรกก็จะ พา พวกเราไปเดินชมนะครับ ก็คงจะเป็นบรรยากาศในทัศนียภาพอีก แบบหนึ่ง ที่ครูแจ้งได้มาสัมผัส ใน การออกทริปครั้งนี้ครับ เสียงไพรธรรมชาติ เสียงนก เสียงกานะครับ เป็นเสียงที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆ เพื่อนๆ ใครๆที่อยากจะมาสัมผัสกับ ความเป็นธรรมชาติอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลนักของจังหวัดอุดร ก็แห่งนี้แหละครับ สวนพฤกษศาสตร์ เช้านี้เดี๋ยวเราไปพบกันที่สวนพฤกษศาสตร์ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ คืนกล้วยไม้สู่ ไพรพฤกษ์ครั้งที่สิบสองกรมอุทยานก็ จัดโซนนิ่งของสวนป่าจะเป็นการนำกล้วยไม้มา ครับ ต้นไม้นานาพันธุ์ ไม้ยืนต้น ก็จะมีกล้วยไม้ ปลูกไว้ คาดว่าอีกไม่กี่ปี กล้วยไม้ก็จะสะพรั่งไปด้วยดอกไม้ นะครับ ส่งกลิ่นหอม ทั้งสวนเลยนะครับ บริเวณจัดทำเป็นโรงเรือนกล้วยไม้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ล็อกไว้นะครับ ถ้าเปิดก็ อาจจะเข้าไปถ่าย ให้เห็น กล้วยไม้นานาพันธุ์ที่ตรงนี้นะครับ ก็คงจะเป็นโรงเรือน เพาะกล้าต้นไม้เพาะกล้วยไม้ประมาณนี้ครับ